ช่อฟ้าตำแหน่งเพชรน้อยครับ
ครับผมนี่ชกพิกัด
130ครับ
มาสอบเกินไป
ปอนด์.8
ลดกี่รอบ
สองรอบ
อีกรอบหนึ่งเหลือ
พอดี
พอดี
ครับ
แล้วชั่งจริงอีกทีเหลืออะไร
ก็พอดีเลย
ก็พอดีเลย
ครับ
<laughs> น้ำหนักวันนี้130
ครับ
เจอกับ
ลูกนิมิตสิงห์วังศรีครับ
ต่อยพี่เขาเท่าไหร่ครับ
2 ปอนด์ครับ
2 ปอนด์เยอะไหม2 ปอนด์นี้
ก็ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะนะ
ปกติ
เพราะว่าก็ปล่อยๆมา
ครับ
เรายังทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะนี่ครับ30 29ได้ถ้าจากนี้มันน่าไม่ไหว
ถ้าเวทเดิมไม่ไหวแล้ว
ครับ
30นี่คือก็เต็มที่แล้วทำมากี่โลครับก่อนหน้านี้
4 โล 5 โล
4-5 โลนะตอนนี้เราซ้อมอยู่ที่
อยู่ท่าแสงแทนน้อยครับ
เหมือนเดิมคุณป้องคุณซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็มีฝรั่งแล้วก็มีมิโมเสสหอยปั๊มให้
มีโมเสสคอยปั้มมีฝรั่งนะเจอกับพี่เขามา
ครับ
กี่ครั้งละ
6 ครั้งแล้วครับ
ประมาณ 6-7 ครั้งเราชนะกี่ครั้งดีวะ
ครับ 3 2 3 3 4นะครับนานแล้ว
<laughs> คือมันเยอะจนเราก็จำสถิติไม่ได้
ครับ
แต่คือจะชนะมากกว่าแพ้
ครับ
ที่ชนะนี่ชนะยังไง
ก็มาชนะเบียดครับแพ้ตลอด
ชนะเบียดตลอดพี่เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีแข้งมีอะไรครับ
มีแข้งหวั่นใจเหมือนกัน
ครับ
มีลูกเก๋า
ครับ
นะเขาชอบรัดเราไหม
ก็มีครับ
<laughs> รัดเหนียวเหนียว
ครับ
วันนี้เอาอะไรไปสู้เขาดีวันนี้
ก็ใช้ลูกหนุ่มเนี่ยครับ
ลูกหนุ่มลูกสด
ครับ
ลูกหมัด
ครับ
ล่าสุดนี่ชนะใครมา
ล่าสุดแพ้ยอดขุนทัพครับ
แพ้ยอดขุนทัพที่ไหนครับ
ธนกรครับ
ธนกรสเตเดียมวันนั้นต่อยเท่าไหร่ครับ
133
133อันนี้คือปิดอ๋อวันปิดท้ายไทยรัฐพอดีเลย
ใช่ ครับ
ใหญ่ไหม133ใหญ่ไปนะ
ใหญ่เกิน
ยังใหญ่เกินแล้วตัวเขาก็ใหญ่ด้วย
ใช่
มันก็ชกลำบากนะ
ครับ
แล้ววันนี้130นี่ ถือว่าดีที่สุดแล้ว
ดี ครับ
นะครับผมจุดอ่อนของพี่เขาอะไรดูแล้ว
ก็ดูแล้วน่าจะอายุแล้ว
ก็ตามสภาพอะนะ
ครับ
ถ้าเราแก่มั่งเราก็อาจจะเป็นอย่างพอๆกับพี่เขา
ครับ
<laughs> เอ้ยอายุห่างกันก็ราวๆ 5-6 ปี
ผม27พี่เขา34ก็
3-4ก็
7-8 ปี
เกือบ10 ปี
ครับ
เราอายุเท่าไหร่นะครับ27คนจังหวัด
27 บุรีรัมย์ครับ
นะครับเราปล่อยๆ
ประมาณ64 65
64 65นะครับเรามวยบู๊
บูอยู่แล้ว
ซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวานะครับสูง 170ชกมวยมานี่กี่ร้อยนะ
170 น่าจะ200ได้มั้ง
ถึง3ยัง
ไม่ถึง
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับแล้วก็ พี่น้องทุกคนนะครับก็ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เลยครับจะทำให้เต็มที่
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ